สำหรับ Mechanical Keyboard ที่มาอยู่กับเราในคลิปนี้เฟสกล้าพูดได้เลยค่ะว่าเป็นคีย์บอร์ดใสตัวแรกที่ได้รีวิวในปี 2024 และมันใสแบบ body ใส keycap ใส และสวิตช์ก็ใสด้วย หากใครติดตามเฟสเนี่ยหน้าตาอาจจะคุ้นเคยเพราะเคยเห็นมาแล้วใน Redragon Bumblebee ตัวนั้น แต่น้อง Redragon K649CT ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะมากๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของด้านในกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันมากเนาะโดยของที่ให้มาค่ะจะมีตัวคีย์บอร์ดมีสติกเกอร์เอาไว้ตกแต่งเพิ่มเติมได้จากทาง Redragon ส่วนสายการเชื่อมต่อค่ะให้มาแบบ L shape พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C to Type C แล้วก็ยังมีอะแดปเตอร์แปลงเป็นหัว Type A มาให้ด้วย มีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ 2 in 1 ใบคู่มือการใช้งานต่างๆ แล้วก็สวิตช์สำรองอีก 4 ตัว โดยราคาของ Redragon K649CT ค่ะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กลางๆ เท่านั้น แล้วก็ยังมีรับประกันให้ด้วย 2 ปีเต็ม ที่เฟซไม่สามารถพูดราคาได้แบบครบถ้วนเนี่ย อาจจะมีราคาที่ปรับขึ้นหรือปรับลงเนาะ ยังไงก็ลองไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ส่วนตัวคิดว่าราคานี้โอเคมากๆเลยนะ ทั้งงานวัสดุการดีไซน์อะไรต่างๆ แล้วก็รับประกันค่อนข้างเยอะ อยากให้เพื่อนๆประเมินไปพร้อมๆกันว่ามันสมเหตุสมผลไหมน่าใช้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าเราจะอวยเกิน หากเพื่อนๆดูไปแล้วแล้วโอ๊ยโดนตกมากๆ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว มาเข้าเรื่องในฝั่งของการดีไซน์กันเลยค่ะ ตัวนี้น่าจะมาในไซส์ 75% มีทั้งหมด 82 ปุ่ม ขนาดไซส์ค่อนข้างตอบโจทย์ทั้งสายเล่นเกมแล้วก็สายทำงานนะคะ แต่ถ้าเกิดทำงานจ๋าๆต้องใช้ numpad เนี่ย อันนี้อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยังสามารถกดตัวเลขตรงแถวด้านบนได้ แล้วก็ยังมี F row ให้ใช้ หลักๆไฮไลท์การดีไซน์ก็น่าจะเป็นเรื่องของความใสของเขาค่ะ ที่สามารถมองเห็นเข้าไปด้านในเลยว่ามีอะไรบ้าง layer นู่นนี่นั่น โดยตัวเคสเขาจะใช้เป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตหรือว่า PC นะคะ จะทำให้มีความใสพอสมควรเลย หากเราเปิดไฟ RGB ขึ้นมาค่ะ โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน ต้องใช้คำนี้จริงๆ อย่างในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบบสีใสแบบใสเลย แต่เขาก็ยังมีโทนแบบดำใสให้เพื่อนๆได้เลือกด้วย ตัวนั้นไฟอาจจะ drop ลงมากกว่าหน่อย แต่ก็จะดูเท่ๆนะคะ ในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อค่ะ เขาให้มาเป็นพอร์ต Type C แต่อยู่ที่ด้านซ้ายนะ เป็น signature ของทาง Redragon เขา สามารถใช้สาย L shape ที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยเสียบใช้งานได้เลย มันจะพอดีกันมากๆ ส่วนใครที่มี coil cable หรือว่าสายอื่นๆ ก็ต้องหาอะแดปเตอร์มาแปลงเพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็พวก toggle switch ในการปรับโหมดการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆอีกเช่นเดียวกัน เราจบจากฝั่งซ้ายข้ามมาฝั่งขวาค่ะ ก็จะมีที่เก็บ USB DC มาให้ด้วย พลิกมาที่บริเวณด้านใต้คีย์บอร์ดนะคะ จะให้ขาปรับระดับมาเพิ่มอีก 2 ขั้นด้วยกัน มี feet ยางกันลื่นทั้งหมด 4 มุม เอาไปใช้นั่งเล่นเกมได้สบายๆ ไม่ต้องกลัวคีย์บอร์ดขยับไปมา และสุดท้ายเกี่ยวกับการดีไซน์ก็เป็นเรื่องของน้ำหนักตัวคีย์บอร์ดนะคะ ลองชั่งแล้วอยู่ประมาณ 900 กว่ากรัมทุกคนถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ หากใครจะพกพาก็เหมือนมีอีก 1 กิโลติดตัวไปด้วย ส่วนตัวเฟสแนะนำว่าใช้เป็น desk setup ประจำไปเลยดีกว่า จะได้เสียบชาร์จแบตได้ง่ายด้วยค่ะ มาถึงในฝั่ง keycap เฟสว่าเขาทำมาเป็นเซตแบบนี้นะพร้อมใช้มากๆแล้วนะคะ เป็น keycap ใสเข้ากับตัว body เข้ากับไฟอะไรต่างๆหมดเลย โดยวัสดุ keycap ค่ะจะเป็นวัสดุ PC มีฟอนต์ทั้งไทยอังกฤษมาให้แล้วเรียบร้อย รวมไปถึงว่ายังมีการสกรีนไอคอนบอกฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ให้กดใช้งานได้ง่ายมากขึ้น จากที่ลองใช้งานมานะคะ มันก็แอบมีข้อสังเกตอยู่บ้าง อย่างเช่นถ้าเกิดใครมีแบบคราบมือติดง่าย ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆหน่อยรวมไปถึงผมชอบร่วงลงไปในคีย์บอร์ดนะคะ มันก็จะเห็นได้ง่าย ก็ต้องทำความสะอาดนะทุกคน ในด้านของโหมดการเชื่อมต่อรุ่นนี้มีการอัปเกรดมาเป็น tri mode เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่น L ที่เราเคยรีวิวไปก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นแค่แบบเสียบสาย Type C อย่างเดียว แต่ตัวนี้ได้ทั้ง Wireless 2.4 GHz Bluetooth 5.0 เสียบสาย Type C ได้หมดเลย เพื่อนๆ อยากจะเอาไปต่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ MacBook iPhone iPad อันนี้สามารถใช้งานได้หมดนะคะ แล้วพวกการต่อใช้งานอ่ะไม่ได้ยาก มีบอกฟังก์ชันตรงตัว keycap เวลาเรียบร้อย กดฟังก์ชันบวกนั่นบวกนี่จะเป็นอะไรก็ว่ากันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมไปสลับ toggle ด้วยนะ มันต้องเลือกโหมดตรงนั้นก่อนค่ะ และหากใครที่นำไปใช้เล่นเกมจริงจัง สามารถใช้งานได้ไหมกับพวก wireless 2.4 GHz ก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้แบบเสียบสายเนี่ย delay มันก็จะต่ำที่สุดเนาะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ สเปคเขาใส่มาให้ 3,000 มิลลิแอมถือว่าระดับกลางๆนะคะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป โดยสามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตได้ด้วยนะคะทุกคน กดที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม alternate ขวา โซนปุ่มตัวเลขเขาก็จะมีไฟขึ้นตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 0 ซึ่งไฟที่ขึ้นเนี่ยก็จะแทนปุ่มละ 10%นั่นเองค่ะ มาถึงส่วนของ Switch Mechanical เฟสว่าเขาทำมาได้ดีมากๆเลยนะ เป็นตัวแรกที่แบบสวิตช์ใสใสยัน stem อ่ะ การที่ใสแบบนี้นะคะทำให้ไฟ RGB ที่อยู่ตรงแผง PCB อ่ะมันส่องขึ้นมาสวยมากยิ่งขึ้น เต็มมากขึ้น แล้วก็เป็นสวิตช์ที่ทาง Redragon Custom พิเศษ ใช้ชื่อว่า Customized Crystal Switch ด้านของสเปคนะคะเป็น Linear Switch ใช้น้ำหนักกดอยู่ประมาณ 42 กรัม Total Travel 3.6 มิลค่ะ แล้วก็ระยะ Actuation Point หรือว่ากดติดเนี่ยอยู่ที่ 1.5 มิลนั่นเอง ถือว่าสเปคไม่แย่นะทุกคน หน้าตาดีสเปคโอเค หากใครอยากได้ความหนึบมากกว่านี้ก็เอาไป lube เพิ่มเองได้ และหากใครที่ชอบ feeling แบบ tactile ค่ะ ทาง Redragon Thailand มีวางจำหน่ายเพิ่มเติมเป็นตัว Panda Crystal Switch ตัวนั้นน้ำหนักการกดจะเยอะมากขึ้นอยู่ที่ 60 กรัม หากใครใช้ Linear ในตัวนี้จนเบื่อแล้วก็ไปซื้อตัว Panda Crystal กันได้นะคะ เป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจ แล้วก็ไฟยังลอดสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ ในด้านของ Sound Test ก็ลองไปฟังกันดูเนาะว่าเพื่อนๆชอบไหม ในส่วนของการ customize และโครงสร้างต่างๆนะคะ รุ่นนี้ให้มาแบบ Gasket Mount แต่จะไม่ได้เฟกมากมายนะทุกคน ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากการใช้วัสดุเพจเป็นอลูทำให้ feeling มีความแข็งอยู่ แล้วก็ด้านในตัวคีย์บอร์ดค่ะ ถ้าสังเกตเห็นเขามีการ mod โฟมมาให้ 2 ชั้น แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยมีความหนาค่อนข้างเยอะด้วย ฝั่งของ Stabilizer ค่ะเป็นแบบ plate mount basic ทั่วไป แล้วก็เรื่องของการ hot swap มีการรองรับมาให้ทั้ง 3 pin แล้วก็ 5 pin อย่างที่บอกถ้าเกิดใช้ Linear จนเบื่อแล้ว สามารถซื้อ Redragon Panda มาเปลี่ยนได้นั่นเอง หรือว่าแบรนด์อื่นๆก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ มาถึงจุดขายถ้าเราไม่พูดถึงคงไม่ได้ยกให้ section ของเขาจริงๆ ก็คือไฟ RGB ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ Full RGB 16.8 ล้านสีวางไฟมาแบบ North Facing Switch และมี preset ไฟให้เลือกเบื้องต้นตั้ง 20 โหมด เราจะไม่พูดละกันว่าไฟเขาสวยขนาดไหน ให้ภาพที่เพื่อนๆเห็นเป็นตัวตัดสินนะคะ ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วงงๆว่าเอ้ากดเปลี่ยนไฟตรงนี้แล้วทำไมมันไม่ขึ้น ซึ่งในการกดฟังก์ชันบวกปุ่ม Space Bar นะคะ ไม่ใช่การเปลี่ยนไฟ แต่จะเป็นการตั้งไฟแบบรายคีย์ที่เลือกได้เอง ส่วนตัวเฟซมองว่ามันแอบยุ่งยากไปหน่อยในการกดนั่นกดนี่ผ่านตัวคีย์บอร์ดแนะนำให้ใช้งานผ่านตัวโปรแกรมนะคะ ค่อนข้างจะ control ได้ง่ายมากกว่า อย่างนั้นเราไปดูโปรแกรมกันเลยค่ะ แน่นอนว่าพวกลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆเฟซแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ตัวนี้จะรองรับผ่านระบบ Windows อย่างเดียว โดยในหน้าแรกค่ะจะเป็นการ Key Mapping ปุ่มต่างๆ ปรับฟังก์ชันนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้พวกแบบ Page Up Page Down ก็สามารถตั้งเป็นการเรียกใช้ media อย่างเปิดอีเมล ปุ่ม command ต่างๆ ในการช่วยทำงานนะคะ ส่วนแท็บต่อมาเป็นเรื่องของโหมดไฟมี Overlay ดูตัวอย่างได้หมด แล้วก็ยังสามารถเลือกความสว่างความไวสีไฟได้ มีโหมดไฟตามรายคีย์ให้เพื่อนๆเซตเองด้วย ส่วนแท็บถัดมาค่ะจะเป็นการตั้งค่า macro สามารถที่จะ record ได้ทั้งคีย์บอร์ด Input และก็เมาส์ Input และนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของโหมดไฟตามจังหวะเสียงเพลงให้สามารถปรับใช้งานได้ด้วยในโปรแกรมเพิ่มอีก 10 โหมด กลายเป็นว่าตัวนี้มีเกือบ 30 เลยนะทุกคน ถือว่าเยอะมากๆ ในหน้าสุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ sleep ตัวคีย์บอร์ด ค่า sensitivity ต่างๆ หรือหากคีย์บอร์ดเล่นไปเล่นมาแล้วน้องอองก็มารีเซ็ตค่า Factory ตรงนี้กันได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวกับน้อง Redragon K649CT นะคะ เพิ่มทั้งโหมดการใช้งานไร้สายมาให้ดีไซน์เฟซว่าน่าใช้มากขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆชอบไฟ RGB ชอบความใส เสียง typing พอไปวัดไปวา แล้วก็คีย์บอร์ดไซส์ 75%แบบใสอ่ะ มันไม่ค่อยมีในท้องตลาดมากนัก ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วในราคาประมาณ 2,000 กลางๆนะคะ สามารถไปเช็คราคากันได้ที่ลิงก์ที่เฟซแปะไว้ใต้คลิปเนาะ รวมไปถึงว่ามีรับประกัน 2 ปีเต็มจากทาง Redragon Thailand ค่ะ ส่วนใครอยากดูตัวจริง ก็รอไปรับชมได้ที่งาน Commart เขามีไปโชว์แน่นอนค่ะ ยังไงก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรากันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย